รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย จริงๆนะ มาดูเร็วๆ มา
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ วันนี้ก็ เวลาประมาณ นะครับตีหนึ่งกว่าๆนะครับ ผม จะพาทุกคนนะครับ มาดูเวที หลัง <coughs> เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมตอนนี้เวทีทั้งพื้นทั้งนั่งร้านนะครับ ทั้งคาน นะครับ เสร็จสำเร็จสิ้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า อี พี นี้นะครับ เราเราใช้คานเดียวก่อนนะครับ จะเป็นคานเดียวนะครับ เพราะว่าอีกคานหนึ่ง คานสลิงนะครับ คานสลิงยัง ยังไม่แล้วนะครับ <laughs> ยังบ่แล้วนะครับ นี่ครับยังบ่แล้ว นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับ ขึ้นเวที ไปดู นะครับ ว่า ข้างหลังนะครับ บันไดทางขึ้นจะเป็นยังไง นะครับ นี่นะครับ เครื่องเสียงก็กำลังจะประกอบ นะครับ ประกอบไปแล้วบ้างเป็นบางส่วนนะครับ ปกติทางขึ้นจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้สองช่องนี้นะครับ เป็นช่องให้แดนเซอร์นะครับ เดินขึ้นเดินลงนะครับ แต่ตอนนี้ยัง ยังไม่เสร็จนะครับ น้องๆแดนเซอร์ก็กำลัง นอนใต้นี้ นี่ก็กำลังประกอบชั้นพัก ชั้นพักนะครับ อันนี้ชั้นพัก เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้นเพราะว่าฝั่งนู้นชั้นพักเสร็จแล้วนะครับ พาชมเรื่อยๆนะครับ <coughs> เวทีใหญ่มากครับ ใหญ่แบบ <laughs> เวอร์วังอลังการมาก นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นบันไดด้านหลัง นี่ครับ บันไดด้านหลัง บันไดด้านหลังขึ้นไปด้านบนนี้นะครับ พาเดินพี่น้องเดินขึ้นไปเลยแล้วกัน นี่นะครับ นักร้องแดนเซอร์ <coughs> ก็จะเดินขึ้นตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชั้นพักนะครับ ชั้นพัก ชั้นพักตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจอ เป็นจอ แอล อี ดี ติดตรงนี้นะครับ เป็นจอ แอล อี ดี จอใหญ่ติดตรงนี้นะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นรูปรูปพ่อ พ่อสงกรานต์นะครับ เวทีเรานี่ครับ ใหญ่มากครับ ใหญ่มากๆครับ นี่ครับ ให้ดูนะครับ แต่เวทีเวทีปกติคนอื่นนะครับ จะมีตรงนี้เป็นบันไดลงตรงกลางนะครับ แต่ว่าเราไม่นะครับ เพชรลำเพลินเราลงข้างสองข้างนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็น <coughs> ที่ตั้งกลอง เราจะโชว์กลองชุดของเรานะครับ สีทองอร่ามเลย และตรงนี้ก็จะเป็นอาจารย์นักดนตรีนะครับ คีย์บอร์ด เครื่องเป่านะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นอาจารย์นักดนตรีเช่นเดียวกันนะครับ ดูพื้นเวทีครับ ใหญ่มากพี่น้องเอ้ย ต้องวิ่งนะครับ ต้องวิ่ง หรือภาษาอีสานเรียกแล่นแล่นแลนแลนนี่ครับ นี่นะ โห ใหญ่มากครับพี่น้องใหญ่มาก ตอนนี้หลายๆแผนกก็กำลังนะครับ เตรียมความพร้อมอยู่นะครับ ทางพ่อภัย อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวจะมีบันได บันไดลงตรงนี้นะครับ บันไดลงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นฟลอร์หน้านะครับ แล้วก็จะมีฟลอร์ข้างออกไปอีกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ตั้งไม่ได้นะครับ สถานที่ไม่เพียงพอนะครับ นี่นะครับ <coughs> นี่นะครับ เป็นบันไดลง ตรงนั้นจะเป็นจอนะครับ ตรงนั้นเป็นจอนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นบันไดลงสองข้างสองข้างนะครับ อันนี้เป็นชั้นของอาจารย์นักดนตรีนะครับ สองฝั่งนะครับ และตรงกลางนี้ก็จะเป็นของกลองนะครับ ปกติแล้วชั้นชั้นตรงนั้นนะครับ จะสูงขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่าอ่าเราเราเราติดตั้งแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ไลฟ์สดก่อนนะครับ ไฟก็ติดแล้วเป็นบางส่วนนะครับ ไฟ ติดแล้วเป็นบางส่วนนะครับ ทีมงานพ่อวิทูลนะครับ ผมพระเอกเบียร์นะครับ สุดยอดเลยครับ ลุยกันตั้งทำกันทุกวันนะครับทำกันทุกวันไม่หยุดกันเลยนะฮะ ใหญ่มากครับ นี่ก็เตรียมมอนิเตอร์เอาไว้ลงไลฟ์สดในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับผม นี่ครับ ส่วนทางนั้นก็กำลังทำป้ายไฟ ป้ายไฟอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูป้ายไฟ ป้ายไฟนะครับ นี่ครับกำลัง ติดตั้งป้ายไฟ
ผมหูอยู่ว่าความคิดเจ้าเนี่ยเจ้าสิเอาสเต็ปนี่ แลนทั้งทุกทุกตัวเลยแม่นบ่ มันบ่ได้
นี่ครับ
เพราะว่ามันสั่งมันสั่งไปแล้วสิ
โอ้
มันคือจังบัก ถ้าเจ้าสเต็ปนี่มาแลนนี่ตัวนี้แรกเจ๊นะเจ๊นะเจ้าหวานสิเป็นภาษา
เห็นบอกครับพี่น้อง
มันสั่งกันเดียวกันอยู่แต่ว่ามันสั่ง
อันนี้คือป้ายชุดใหม่ที่เราสั่งมานะครับ อันนี้คือป้ายเก่านะครับ ป้ายเก่านะครับ นี่คือป้ายใหม่นะครับ
แล้วบางนี้ก็สิเรื่องภาษาบางนี้บางนี้ก็สิเรื่องภาษาบางนี้
ให้ดูเวทีมุมมุม มุมกว้าง
นอนไง
เขาเลิกซ่อมแล้วล่ะ
เลิกแล้วใช่ไหม
เลิกแล้ว
เอา
ดนตรีเขาเขาเก็บของแล้ว
ไม่ใช่เต้นแหม
อ๋อเต้นเต้นเขาพักยี่สิบนาทีไม่ใช่เหรอ
เออกันนั่นแหละ
นี่ครับ ใหญ่มากครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ มาให้พี่พี่น้องนะครับ ได้รับชม พอกระใสเนาะ <laughs> แก้กระใสนะครับผมนะฮะสำหรับพี่น้องที่อยากรู้ว่าเวทีของเรานะครับ ใหญ่ขนาดไหนนะครับ ความกว้างความลึกขนาดไหนนะครับ ก็ ให้ชมแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะครับไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามช่องลงไปด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม